โป๊ปมาแล้ว ส่งมอบความสดใส ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แฟนๆแห่อวยพรค่ะ พระเอกสุดฮอตอย่างโป๊ปธนวรรธน์ วรรธนะภูติ จากละครชื่อดังบุพเพสันนิวาสที่รับบทเป็นหมื่นสุนทรเทวา สู่ภาคต่อในเรื่องของพรหมลิขิต รับบทเป็นหมื่นณรงค์ราชฤทธา พ่อเรือง ขุนพิพัฒน์ราชสินธุ์ พ่อฤทธิ์ สองฝาแฝดที่แฟนๆเฝ้าติดตามรอชมผลงานกันอย่างใจจดใจจ่อค่ะ โป๊ปมักไม่ค่อยเคลื่อนไหวหรือว่าโพสต์รูปใน ไอ จี สักเท่าไหร่ค่ะ ทำให้แฟนๆที่ติดตามต่างก็เฝ้ารอความหล่อความน่ารักของเจ้าตัวอยู่ตลอด แต่ล่าสุดวันนี้ค่ะ ยี่สิบหก ธันวาคม หกห้า หนุ่มโป๊ปได้มีการโพสต์รูปอีกครั้ง ผ่านทาง ไอ จี โป๊ปแซบ พร้อมกับข้อความอวยพรบอกว่ามีความสุขในวันปีใหม่ที่จะใกล้มาถึงนะครับ ซึ่งก็เป็นรูปตัวเองถือโปสการ์ด Happy New Year ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ และในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ก็จะเป็นวันคล้ายวันเกิดของเจ้าตัว งานนี้ก็มีแฟนคลับ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ อวยพรปีใหม่ พร้อมกับแสดงความยินดีล่วงหน้า อวยพรวันเกิดไปด้วยเลยค่ะ ทั้งสุขสันต์ปีใหม่ แล้วก็สุขสันต์วันเกิด ขอให้พี่โป๊ปมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัย แฟนคลับรักค่ะ Happy New Year and Happy Birthday ล่วงหน้าหนึ่งวันนะคะพี่โป๊ป สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากข่าวสดกันด้วยค่ะ